โอเค เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะนะครับจากช่อง YouTube isuzuby โนบิตะวันนี้จะพามาดูสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดนะครับ ที่บ้านท่าบ่อเนาะทางผ่านเนาะตอนนี้นะครับ สถานการณ์น้ำนั้นก็ เกือบจะเข้าสู่สภาวะวิกฤตแล้วนะครับ ถ้าอยู่สะพานเสรีประชาธิปไตยนั้นนะครับ ก็เป็นธงเหลืองนะครับ ยกระดับเป็นธงสีเหลืองแล้ว แต่ว่าถ้าน้ำมาอีกหน่อยนะครับ ทางนี้ก็จะท่วมหมดเลยนะครับ มันก็อาจจะสูงกว่านี้เป็นไปได้สูงมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับรถมอเตอร์ไซค์และรถคัน เตี้ยนะครับ รถยนต์คันโหลดเตี้ย พวกรถเก๋งอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถผ่านไปได้แล้วนะครับ ถ้ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ อย่าง Honda Scoopy i อย่างเงี้ยนะครับ หรือรถที่เป็นรถสายพานนะครับ ผ่านไปปุ๊บเนี่ย เครื่องยนต์ก็จะมีสิทธิ์ที่จะวูบแล้วก็ดับกลางอากาศได้นะครับ ดังนั้นควรจะเลี่ยงเส้นทางที่เหมาะสม นะครับ เนี่ยตอนนี้น้ำก็มาแล้วนะครับ น้ำมันจะมาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับ เพราะว่าจังหวัดอุบลราชธานีนั้นนะครับ เป็นพื้นที่รับน้ำแต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าน้ำมาแรงขนาดนั้นนะครับ มันจะซ้ำรอยปี 54 หรือไม่ และตอนนี้นะครับ ประชาชนที่อยู่พื้นที่ลุ่มตรงนี้นะครับ เขาได้ย้ายไปอยู่ที่สูงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับว่าถ้าฝนตกอยู่ทางนู้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ น้ำก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นนะครับ แต่พี่โนบิตะขอยืนยันจากข่าวนะครับว่าน้ำจะไม่ซ้ำรอยปีพ.ศ. 2554 อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ก็พามาดูสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ คนเขาก็มาล้างรถอยู่ แต่ว่า มอไซค์ไม่แน่ใจว่าจะผ่านได้หรือไม่ ถ้าผ่านไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางนะครับ บ่ได้ครับ เปลี่ยนเส้นทางครับ พี่โนบิตะได้บอกเขาไปแล้วนะครับว่าไปไม่ได้นะครับ ให้เขาเลี่ยงเส้นทางซะ เพราะว่ากลัวรถดับเช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงจุดวิกฤตเท่าไหร่นะครับ ก็รอดูสักพักหนึ่งก่อนถ้าน้ำมาแรงเมื่อไหร่นะครับ ก็จบเมื่อนั้นนะครับ ทางนี้ นะครับ เส้นบ้านหนองแกบ้านท่าบ่อนะครับ ทางนี้ ทางไป เซ็นทรัลพอดีนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ พี่น้องที่อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ บ้านใครติดน้ำมูลนะครับ คอมเมนต์มาบอกพี่โนบิตะคุงด้วยเดี๋ยวจะได้ชี้แจงให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ ถ้าได้ยินเขาประกาศแล้วก็ให้รีบขนข้าวขนของได้แล้วนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่โนบิตะก็ขอตัวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าทาง นู้นนะครับ ทางบ้านหนองแกนั้นได้ขึ้นป้ายไว้แล้วนะครับ ป้ายแดงนะครับ เตือนว่าทางน้ำท่วมนะครับ ทางน้ำท่วมห้ามผ่านนะครับเดี๋ยวพี่โนบิตะก็ขอตัวไว้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ